สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง อุ้มบุญแฟมิลี่แล้วก็ช่อง พังอุ้มบุญ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
มันนี้เฮ็ดนี่หยังเนาะ
วันนี้มา ทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาด
เฮ็ดเราไก่ก็เอาหมองให้สะอาดสะอาดไปก่อน
เหมือนกันลงไป ตัดหญ้าไป
เฮ็ดเราไก่หมองเก้านั่นล่ะเอาทำความสะอาดบ่ให้มีงูมีเงี้ยวซั่นเนาะ
บ่ให้มันหก
สวัสดีพี่น้อง นี่ก็มาตัดหญ้าออกก่อนเดี๋ยวเอาเครื่องมาปั่น ให้เป็นแปลน นี่ยัง พี่นอนเล่นๆกันซั่น
มีตัง
จัง
มีตังกับมาซอยคือกัน
มาซอยงานหรือมานอนเล่นเด้อ
ซอยพี่ป่ายเอา ซอยกัน
ไม่ได้เขาตะมัดกับผม
ใหญ่สิซ้ำพี่ป่ายแล้วมีตัง
เขาตะมัดกับผม เอาแฟนรอบๆคอกไก่นี่แหละครับ
เฮ้ย หอบไปเบิ้ง ให้มีตัง หอบไปเลย <laughs> เบิ้ง เอาซอยพี่ป่ายซอยเร็วๆเร็วๆ หุ่นซอยพี่ป่าย ซอยจนว่าหดหลุด อันนี้ก็ฟื้นตีนี่
พื้น ตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเสา
เฮ็ดเสาได้อยู่ติเออนี่หนาหนานี่ใส่ได้อยู่
นี่อยู่
เอาไปเฮ็ดเสา
เสาไอ้ห่านไก่ หกแห้งตัวนี้เอาไม้คอกน้องบุญแต่เก่า เอาออกมาไว้พี่เลย เกะกะเนี่ยจังหน่อยหลายกองหุ่นทั้งหุ่นก็ตัดไม้ออก เลยหก เหี้ยเป็นแป้นเลยครับ
อยากให้เป็นเนี่ย
แล้วก็ค้างหาออกหมุนนั่นละ มันแป้นไม่ได้ดอกเดี๋ยวงูเหี่ยวกินไก่เบิดไม่ได้กินดอก นี่มันจะพื้นตัวนี้
คนนั้นก็พอแล้วมั้ง
ฮะ
เมื่อยหรอก
เฮ้ย เมื่อยกะ
ยาบาดคอ
เอาเดี๋ยวก็แล้วแล้วอีกน้อยนึง
ต้องเฝ้า นี่อีกหน่อยหนึ่ง นี่ตัดไปเห็นหมดนี่
ซอยกันซอยกัน เดี๋ยวก็เป็น มีตังมาพี่มาพี่ มาพี่เร็ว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 
นั่นมันสิได้ โล่งๆโล่งๆตา พูนไปเอามาเอายังพี่ พูดหาเขา มันสิถือที่พออุด
ซอยพออุด มีตังเขาซอยโอ้ซอยพี่ป่าย ซอยเต็มที่
ซอยหยอก นี่ก็ เอาเป็นพื้นใดตัวตากแห้งเอา พื้นไปเลย
ใช่ เป็นฟืนได้
ของ หน่อยโอ้บ่ว่ายุ่ง บินออก ยุ่งก็หลายน้ำ ยุ่งแต่ปลอมหลาย
ดึง ยังมีตังซอยพี่ป่ายอย่างเต็มที่เลย เอา สิแล้วบ่น้อ ไปไปสิบ่แล้วได้นี่ <laughs> สาวขี้ดื้อขี้ดื้อแห้งนี่ฮะ ฮะ เฮ็ดหยังอุ้ย อุ้ย กินหญ้าก็เป็น เต ฮะ หญ้าก็กินเป็นเอาเอา เอาช่วยกัน เอ้ย อาบน้ำตรงอาบสองคนถ้าอาบคนเดียวนี่แล่นหนีอยู่บ่เศร้า มาหยัง ไปหาพี่ป้ายเด้อ ค่ะขอไก่ก็ กำลังจะใกล้สิแล้วแล้ว อีกจักมือบุนี่ใกล้สิแล้วนี่เริ่มสิอ้อมแล้ว เฮ็ดสามล็อกเพิ่นว่า พูนค่ะแม่ฟ้าใสให้เบิ่งแม่ฟ้าใสก่อน แม่ฟ้าใส สาวขาโยก เออหนาวว่ะ <laughs> มาพี่มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็วกิ๊ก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  เอาไว้นั่นละไว้นั่นละบ่กล้าไปดอกหุ่น คบกันแล้วค่ะ นักเลง นักเลงแห้งเด้ หุ่น เก็บติเนาะ ย่านบ่เท่านี้
เอิ้นหมาเลย
<laughs> ถึงเขาครบเลยติ
ผมที่ห้องนี้
<laughs> อยู่บ่ย่านบ่เท่านี้เห็นตัวใดกับบ่ย่านเล่นใส่ตะเขาจังซี่แล้ว
เขามาโดดใจขึ้น
เออ อยู่เลยเท่านี้อยู่ข้างมั่งเลยเท่านี้ เฮ้ย เฮ้ย ไปใส่สิมาหาผู้ใด ฮะสิมาหาผู้ใด ให้ผู้ใดซอยพี่ป้ายบ่ซอยเลยติ ค่ะมีตังเก่งแห้งตัวใดก็เล่นใส่เขา ถือครบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยย่านย่านย่านมีตัง อย่าไปเด้อย่านเด้อเท่านี้
กะเล่นเลย
เออย่านเขาบ่เท่านี้ฮะ ย่านบ่ นั่นค่ะย่านแห้ง ลูกสาว เฮ้ย นี่เห็นบ่ เก่งแห้ง เก่งแห้งถือเขาตีแล้ว ย่านเลยเธอนี่ ไปทางไหนอีกบ่ จำบ่เธอนี่ ฮะ โอ้ คนงาน ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วแล้วพออุ่น ใกล้สิเป็นแล้ว เอาเครื่องมาตัดอีกตือเท่านี้ เป็นหยังบางหนึ่งนี่
โอ้ยทุกคนตีกัน
เด็กน้อยตีกัน
ป้าไอ้ มีตังค์ เห็นมูลแล้วไปหามูลเลยกัดครับ
มีตังเห็นหมูแลนเขาไปหาเขา บัดเท่านี้เขาก็กัดเอาเหินตัว บ่แม่นบัวตูมบัวลอย พ่อสิบ่กัด
เคยพอกันเด้
อันยาก็ปลูกไว้ เอาขยะเอาหยังใส่ก็งามค่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยยาก ก็บ่ค่อยตาย นี่ค่ะแม่ค่ายก็ปลูกไว้ ก็ได้ตัดกินไกลบ้าน ตอนช่วงฝนวังหนึ่งเอาขยะมาใส่ เกิดดีค่ะพี่น้องเบิ่ง ขยะที่เหลือกินเอามาใส่ ก็เป็นเศษ บัดทีนี้ก็หญ้าเพิ่นก็มีตาอยู่ก็เลยเกิดดีค่ะคุณ ขึ้นซบลบเลย หนาตึบเลยแต่นี้ ถ้าปลูกแล้วเอาขยะใส่จั่งซี้ก็สิบ่ได้ปลูกดูค่ะหญ้า ขยะเหลือกินจากน้องอุ้มบุญกับแม่ฟ้าใส ก็เอามาใส่ ปลูกได้2 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วบ่แม่นตัวนี้3 ปีแล้วค่ะบ่ทันตายอยู่ นี่นอออกใหม่แซวเลย ถ้าเกิดว่าบ่ได้เอาขยะให้หยังมาถมปานนี้ ตายหมดแล้วค่ะเพราะว่าหญ้าอย่างอื่นเพิ่นขึ้น อันนี้ <laughs>
บ่กล้าไปแล้ว
ก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ ย่านบ่ล่ะ ช่องอุ้มบุญกับช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ก็ฝากติดตามนำแน่เด้อค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้แน่ สวัสดีค่ะ